สวัสดีค่ะ เจอกับช่องลินดาเทพตัวจับโปนะคะ วันนี้เราก็จะมาซื้อของที่ซูเปอร์กันนะคะ นี่เราตังมาด้วย ไปซื้อกัน นี่ไงซูเปอร์ เฮ้ย มีของเล่นสกุชชี่มาใหม่สามอย่าง มีทั้งกล่องสุ่มสกุชชี่ กล่องสุ่มสกุชชี่เครื่องครัว กล่องสุ่มสกุชชี่น้ำผลไม้ อุ๊ยเลือกไม่ถูกเลยจะเอาอะไร อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็โอเค งั้นเอาหมดเลยละกันอ่ะหากี่บาทเนี่ยอืมโอเค นี่ค่ะซื้อหมดเลย อ๋อ ทั้งหมด อืม หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณครับ มาอุดหนุนใหม่นะครับ ได้ค่ะ แกะถึงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกันไกลก่อน สาม สอง หนึ่ง ปี เราเอามาแล้วนะคะทุกคน มาตัดกันเลย ดูซิว่าจะมีของอะไรบ้างนะ ว้าว ของเยอะจังเลย ดูชิ้นที่หนึ่งก่อนละกัน ว้าว ทุกคนดูสิ มันมีด้วย เนี่ย เนี่ย มีอันนี้ด้วย โอเค อืม มี Pop It มี อ๋อ มังคุด มังคุดอีกเหรอ อันนี้กล่องเนอะ อืม อันนี้ เอ่ม ของใหม่นี่นะ เก็บก่อน ต่อไปอะไรอีกนะ ฮะ ซื้อได้ที่ร้านปันปัง ยิ้มแย้ม ปันปันยิ้มแย้ม อ๋อ ได้เลย ว้าว มีสามซองค่ะทุกคน อ่า สามซอง ดูซองที่เหมือนกันเลย ว้าว Pop It เราได้ Pop It ทุกคน ว้าว Pop It ชิ้นที่สอง ว้าว เราได้ เอ่อ สกุชชี่ มังคุดหน้ายิ้ม ว้าว ดีจังเลย ว้าว น่ารักจังเลยเนี่ย ต่อไปอะไรอ่ะ อืม สกุชชี่มังคุดเฉยๆหรอ ว้าว ก็ดีนะ ว้าว อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ งั้นเราเก็บของก่อน ดีกว่านะ กล่องนี้ได้เยอะนะเนี่ย ดีจังเลย ดูกล่องนี้บ้างสิ ราคาแพงมากเลยนะเนี่ย กล่องสุ่มแต่ละอัน ว้าว อุ๊ย อันนี้มีกี่ซองอ่ะ โห เสียดายแย่เลยอ่ะ มีซองเดียว อุ๊ย มีอะไรอ่ะ อืม มีรอยแทงเยอะจังเลย อุ๊ย คุณได้รับเงินสด หนึ่งพัน บาท เราได้ หนึ่งพัน บาททุกคน ดีจังเลย อืม นี่นี่ไงทุกคน หนึ่งพัน บาท เก็บกัน งั้นเรามาดูกล่องสุ่มกันเลย อุ๊ย เราได้ น้ำ Pop It น้ำ Pop It จะได้อะไรบ้างนะ ว้าว น้ำ Pop It ดีจังเลย แต่เสียดายมันไม่นุ่มเท่าไหร่อ่ะ งั้นเก็บดีกว่า แล้วเงินก็แยกไว้อีกที งั้นเรามาดูอันสุดท้ายกันเลย กล่องสุ่มเครื่องครัวมี เอ่อ มีจานถ้วย เอ่อ นี้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นช้อนส้อม เอ๊ะ เออ ใช่ อันนี้เป็นช้อน มาตัดกันเลย ฉับ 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 อืม มีอะไรบ้างนะ ว้าว ฮะ มันก็มีเยอะนะ โอ้โห โอ้โห มีเยอะจังเลย มีจาน มีถ้วย มีเอ่อช้อน มีส้อม เฮ้ย เดี๋ยวนะสอง คุณได้รับสองร้อยบาท อุ้ยทุกคนนี่สองร้อยบาท แพ็กเกจน่ารักมาก ดูสิทุกคน ว้าว น่ารักอ่ะ ว้าวทุกคนดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ สองร้อยบาท เก็บเงินก่อน แล้วอันนี้จะได้อะไรนะ จะได้อะไรนะ เฮ้ยได้แก้วน้ำ ว้าว ดีจังเลย โอ้แก้วน้ำดีจังเลย แก้วน้ำมาน้อง บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย